Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing songs tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing songs tonight.
จะยก แต่ยกมันไม่ได้ มาพอแล้วค่ะ จะไปเที่ยว จะยกกระเป๋าด้วยนะ
จะไปเที่ยวแล้วค่ะ เที่ยวไหนคะ
เรามาเริ่มต้นในการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ ตัวแรก Advance ก็มองว่าลงต่อนะครับ แนวรับอย่างว่า 130 นะฮะ InTouch เหมือนกัน มองลงเหมือนกันนะฮะ InTouch ก็น่าจะหลุดกรอบ 65 ลงไปต่อนะครับ AEON อยากฝากตามนิดนึงนะฮะ วันนี้ถ้าเขียวยืนเหนือ 152 อันนี้เล่นได้ จะเป็นต้นเทรนแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับ แบมเช่นกันนะครับ เขียวเล่นเหนือ 856 ถ้ายืนได้เล่นได้ครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้ปล่อยมันนะครับ SAK นะครับ ตอนนี้ยังเป็นขาลงต่อไปนะครับ Beauty มองลงต่อเหมือนกัน CPX มองลงต่อครับ CPN ก็มองลงต่อ JMT ลงต่อเช่นกันนะครับ แต่ว่า DCC เกิดแท่งฝาแฝด อ่ะ อันนี้ก็ยังวิเคราะห์เหมือนเมื่อวานนะครับ เป็นลักษณะของการซึมลงกัน เดี๋ยวรอดูต่อครับ ถ้าหลุด 1.87 ต้องถอยนะฮะ สตาร์พักได้ค่อนข้างดีครับ WPH พักสวยครับ TRUBB พักสวยสวยมากนะครับ มีการดึงกลับด้วย KGen ก็พักได้โอ้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ <laughs> ที่ไล่มาเนี่ย เป็นพักแบบดึงกลับทั้งหมดเลยนะฮะ สวยใช้ได้ครับ นี่ FGO ก็สวย อันนี้สวยมากๆ เห็นเป็นแท่งแดงแต่ก็สวยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีครับNSL สวยไม่มีอะไรนะครับ OSP นี่ OSP เป็นตัวที่เรามองว่ามันเล่นในระยะกลางได้ เพราะฉะนั้น อย่าลืม run ต่อด้วยนะครับ Take Profit ไป run ไปนะฮะ TVO อันนี้ไม่มีปัญหาครับ พักได้ค่อนข้างดี TRT อ่ะพักลึกไปนิดนึง แต่ TRT เนี่ยผมอยากให้สังเกตแบบนี้นะจำเอาไว้นะ อยากให้ดูลักษณะของการพักตัวเขานะครับ แล้วก็จำ pattern ที่เกิดขึ้นในกรอบ ตรงนี้ นะครับ มันมีโอกาสเกิดในกรอบนี้ได้ใหม่นะครับ สมมติว่าแดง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 อะไรก็แล้วแต่แหละ แต่อยู่ดีๆ มันมีแท่งเขียวสวนหน้าตาอย่างนี้นะ เกิดในตำแหน่งอย่างนี้นะ เนี่ย สมมติ อะไรก็ไม่รู้แหละ เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น แล้วก็มีแท่งเขียวสวน ตรงเนี้ย เนี่ยจะเป็นจุดซื้อนะ ตรงนี้เลยนะ จะเป็นจุดซื้ออีกรอบหนึ่ง และจุดซื้อรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high และมีโอกาสที่จะเบรกได้อีกรอบ อ่ะ เดี๋ยวรอดูต่อนะสำหรับ TRT กัดไม่ปล่อยนะฮะ แล้วก็ไซโนไซโนนี่สวยมาก อันนี้ไม่ต้องคุยกันนะ เออ ไม่ต้องรู้เรื่องอยู่แล้วนะฮะ BH ก็สวยเหมือนกัน ยืนได้ค่อนข้างดีครับ BLA อ่ะลุ้นดูต่อ เพราะว่าอันนี้ฝากเฝ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็มาดูตลาดกันนิดหนึ่ง ตลาดเนี่ยมันลงมา 100%อย่างที่เราตี Fibo ไว้เมื่อวานเป๊ะเลยนะครับ 1339 ใช่ไหมครับ มันลงมา 13เท่าไหร่ 1340.83 อีกไม่ถึง 1 จุดอ่ะ เออ <laughs> อีกไม่ถึงตามตำแหน่งที่ผมตีนะ ตอนนี้มันก็จะมีการดีดขึ้น ก็มองเป็นการดีดขึ้นชั่วคราวนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจบคลื่นชุดนี้แล้ว ก็ต้องมารอดูว่าคลื่นชุดใหม่มันจะทำยังไงต่อ ซึ่งตัว S50 มองเหมือนกันเลย S50 เนี่ยมันก็ถึง 100%เรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะ ถึง 100%พอดีเป๊ะเลย822 ที่ไปถึงจริงๆ คือเลข 823.05 ผมตีไว้ 822.71 ก็ถึงไม่ถึง 1 จุด นะฮะ เออผิดพลาดไม่ถึง 1 จุดนะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะภาพเดียวกันนะครับ ก็คือจบขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเรามาแกะขึ้นกันต่อนะว่าสัปดาห์หน้าจะไปทางไหน ตรงนี้ก็ไม่มี position นะครับ ไม่ต้องไปเปิด position อะไรนะไม่แบบไม่ต้องไป put ไป long ไป sell ไปอะไรนะ เออ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าสัปดาห์หน้าจะว่ายังไงต่อนะครับอ่ะ ต่อด้วยหุ้นติดสแกนของวันนี้นะครับ ชุดแรกเป็นหุ้นที่จะต้องเตือนกันเนาะเดลต้าเดลต้าถ้าจะเล่นได้วันนี้ต้องยืนเขียวแบบนี้ นะครับ เหนือ 73 บาท ถ้ายืนไม่ได้ปล่อยมันนะฮะ ต่อด้วยอิชิอิชิเนี่ยต้องเตือนเลย อันนี้ต่อให้ยืนเขียวก็ไม่กลับตัวแน่ๆนะครับ ก็ลงต่อนะฮะทีโพลีตรงนี้เป็นลักษณะของการซึม ทรงมันยังไม่ได้แย่นะ พูดตรงๆนะ ทรงมันยังไม่ได้แย่ แต่ว่ามองว่ามันเป็นลักษณะของการซึมก็น่าที่จะหลุด low ครับ 1.17 ก็น่าจะลงต่อนะฮะ EA นี้เตือนแล้วเตือนอีก เตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วก็ลงต่อแน่นอนนะฮะเฮลลีดให้ระวังนะครับ การซึม เนี่ย มันจะซึมลงต่อมีโอกาสไปแตะ 10 บาทได้นะครับ ส่วน BBGI ไม่ใช่ว่าไม่สวย หน้าตาดีเลยถือว่า sideway อยู่ในกรอบ แต่เนื่องจากมันเป็น sideway เนาะต้องระวังแท่งแดงที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ นะครับ พูดเหมือนหมอดูเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมีดาวพระเสาร์ดาวศุกร์เข้ามาแทรกเกิดในตำแหน่ง ดวงจันทร์เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดวันนี้มีแท่งแดงในตำแหน่งนี้นะครับให้ขายทิ้งทันที หรือจริงๆก็ take profit ได้แล้วเพราะมันถึงแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ถัดมาจะเป็นชุดการกลับตัวมีอะไรบ้างนะชุดหุ้นสวยนะครับ ตัวแรก plus plus กับตัวขึ้นย่อยนะถ้าจะเล่นก็มองโซนประมาณนี้เลยฮะเท่าไหร่ 7.95 เป็นแนวรับจะเป็นการพักเพื่อไปต่อนะครับแนวต้าน8 จุดเท่าไหร่ 8.769 บาทแถวๆนี้ตอนนี้ Triple I กับตัวขึ้นย่อยเหมือนกันกับตัวขึ้นย่อยแบบนี้นะครับแนวต้าน 8.56 8.73 stop loss อยู่ที่ 7.35 JCK เนี่ยอันนี้มองมีโอกาสเกิดการ turnaround ได้นะครับซึ่งก็มี FC นะ ถามเข้ามาหลังบ้านเกี่ยวกับตัว JCK นะครับเอ้ยกำไรมันดีใช่ใช่กำไร มันดีจริงๆแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ ดีได้แค่รอบนี้หรือเปล่า แล้ว งวดถัดไปรายได้จากการขายมันจะดีอย่างงี้ไหมก็ต้องอันนี้ต้องติดตามดูต่อนะครับนะ แต่กำไรอย่างนี้ก็ติดตามได้ครับ stop loss อยู่ที่40 ตังค์ครับคิดว่าน่าจะเบรกครับ น่าจะเกิด50 ตังค์ด้วยครับสำหรับรอบนี้นะ ถัดมาคือซิลิกในกรอบนะครับแนวรับประมาณ 3.28 ครับ stop loss อยู่ที่ 3.16 หรืออาจจะเล่นเลยก็ได้ 3.40 แล้วก็เบรกขึ้นไปเลยนะครับ แนวต้าน ถัดไปก็อยู่ที่ 3.65 ครับ โคโค่ฮะมากับพัสนั่นแหละครับ ระหว่างถ้าให้เลือกนะพัสกับโคโค่ผมมองโคโค่มากกว่านะตรงนี้กับตัวขึ้นย่อยมีโอกาส test 14.1 ได้ครับ stop loss 12.6 ANI ยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัว ตรงไปตรงมาเลยนะตรงนี้ยังเป็นขาลงถ้าถามว่าตัวไหนที่จะต้องให้ความสนใจเป็นตัวท้ายของวันนี้ผมจะมองเป็น ANI แต่ก็เอามาให้ดูนะครับทรงเนี่ยมีลักษณะของการเตรียมจ่อที่จะเบรกนะครับถ้าเบรก 4.85 ได้ก็จะไปเจอ spread ที่ 5 บาทซึ่งผ่านยากก็เดี๋ยวรอดูต่อนะเป็นกำลังใจให้ stop loss อยู่ที่ 4.50 ครับ CPF นี่ CPF มาอีกแล้ว รอบนี้ผมคิดว่าถึง 25 นะฮะแล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ 22.50 แต่ว่าถ้าชอบ CPF อาจจะมาดู GFPT ดีกว่าคือเอามาเปรียบเทียบจะได้เห็นภาพเนาะ คือมันไปมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละนะฮะ GFPT เนี่ยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 14.1 นะครับ stop loss GFPT อยู่ที่ 12.7 นะฮะแล้วก็ ดูโฮมมีโอกาสเกิด V shape นะครับ stop loss อยู่ที่ 11.3 อันนี้สั้นๆเลยนะครับแนวต้าน 12.6 แล้วก็ Synnex เนี่ยขึ้นย่อยยังเป็นขาลงเพราะฉะนั้นให้เล่นสั้นๆ 3-5 วันนะครับแนวต้าน 11.6 stop loss ลึกนิดนึงนะ 10.5 ครับแล้วก็ ฝากรอ ไม่รู้ว่าฝากรอมากี่รอบแล้วล่ะแต่ว่าฝากรอหน่อยมีโอกาสเบรกทำ high ได้ครับอิทธิเหมือนกันนะครับมีโอกาสเบรก2.68 ชื่อจริงมันอิทธิฤทธิ์นะ อิทธิฤทธิ์ไนท์ด้วยอ่ะแบบ in trend มากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเชื่อมจิตว่าเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเชื่อมจิตได้หรือเปล่า stop loss ตรงนี้อยู่ที่ 2.52 นะครับ แล้วก็ AAI อันนี้ฝากเฝ้าเหมือนทรงเดียวกันกระสักเลย มาด้วยกันเลยนะฮะ ดึงได้ค่อนข้างดี stop loss อยู่ที่ 5.6 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ใครที่มองหาหุ้นที่มีโอกาสเป็นโคตรต้นเทรนทำไมถึงมองอย่างนั้น เพราะว่าในกรอบเนี้ยเห็นปะ คือแม่งดึงมันดึงสุดจริงๆนะ เนี่ย 7.1 ขึ้นมาถึงเท่าไหร่ 8.2 บาทกว่านะครับ จาก 7.1 อีกรอบหนึ่งขึ้นมา 8.7 อันนี้เกือบ 2 บาท แล้วก็รอบ 3 ตรงเนี้ย นะครับทำไมถึงมองว่ามีโอกาสเกิดรอบ 3 ตรงนี้เพราะว่าโลมันยกนะฮะโลยกโลยก แต่ตรงนี้ไม่ได้มีการกลับตัวนะครับ ผมมาส่องดูตัวงบเนี่ย ปรากฏว่าเอ้ย รายได้ก็ดีว่ะ กำไรก็ดี ดูสัดส่วนกำไรนะ <laughs> โหดมาก สัดส่วนกำไรโหดมากครับ 28 35 38 ที่สำคัญจ่ายปันผลสม่ำเสมอ ประมาณ 3% ตอนนี้เรทราคานี้นะ คือต่ำที่สุดแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ PE 20 เท่า 21 เท่า จ่ายปันผล 4.2% ผมว่าโอกาสแพ้จะค่อนข้างต่ำนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ต้องมี stop loss ครับ stop loss จะอยู่ที่ 7.4 ถ้ากลับตัวรอบนี้ผมว่าเบรกนะ 8.8 เพราะว่า high มันยกขึ้น low มันก็ยกขึ้นด้วยนะครับอ่ะฝากไว้ดูแล้วกันนะถ้าให้เลือก ในระยะกลางผมจะเลือก BOL เพื่อเฝ้าแล้วก็ดูการ break ตรงเนี้ยจุดสังเกตคือเบรกที่ 7.75 แค่นั้น ถ้าเบรก7.75 ได้แล้วนะครับ มันก็จะปึ้ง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 เพราะดูจากนิสัยหุ้นมันเป็นแบบนี้เนาะ แต่ถ้าให้เล่นในระยะสั้น นะเล่นในระยะสั้นเนี่ย ผมจะมองที่โคโค่นะครับ มีโอกาสที่ไปถึง high ได้เร็ว ผมคิดว่าสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะแตะได้นะ สัปดาห์หน้าก็น่าจะถึงแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับในวันนี้ก็ประมาณนี้ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะครับ ซึ่งเมื่อวานมี ต้องเรียกว่าสมาชิกใหม่นะครับ ที่ถามเข้ามาบอกว่า เห็นคลิปสมาชิกแล้วรู้สึกอาการท้อนะ กลัวดูไม่หมด กลัวดูไม่ทัน ก็จริงๆก็มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามา แนะนำวิธีนะครับ บอกว่าเฮ้ยดูเดือนเดียวนะมันดูไม่จบหรอก เพราะว่าคลิปมันเยอะมาก แนะนำให้เป็นสมาชิกต่อหลาย ๆ เดือนเป็นไอเดียที่ดีนะ คือมันเยอะจริง ๆ ครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาเป็นสมาชิกอ่ะ คือผมบอกงี้นะ ผมอัปเดตให้ทุกวัน เนี่ยไม่ได้พูดเล่น อัปเดตทุกวันจริงๆอะ ไทยคม AH PM TKN OSP แผนเทรดหุ้นวันอาทิตย์เนาะ DMT SNP BGC คืออัปเดตให้ ทุกวันอะอัปเดตงบตัวไหนงบน่าสนใจเป็นคำถามอะไรอัปเดตให้ทุกวันอย่างนี้เลย พอคนเข้ามาใหม่ก็อาจจะรู้สึกท้อแต่ผมคิดว่าถ้าคนอยากจะทำการบ้านจริงๆอ่ะอย่างเช่น นะ ไม่ต้องอย่างเช่นอ่ะหุ้นแต่ละตัวเนี่ยกว่ามันจะออกมาเป็นคลิปหนึ่งได้อ่ะผมใช้เวลาหลายชั่วโมงเอางี้ดีกว่า ผมต้องไปไล่ดูผู้บริหารดูโง่เฮงดูนั่นนู่นนี่ไล่ดูงบแล้วก็อ่านแบบรายงานด้วยผมใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อที่จะกลั่นมันออกมาเหลือ10นาทีอย่างเงี้ยเนอะไหมเนี่ยเหลือ8นาทีอย่างเงี้ยเพื่อมันใช้เวลาสั้นมากครับแต่ได้ข้อมูลที่แน่นมาก ใครที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกนะผมคิดว่าไม่ผิดหวังหรอกคุณสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลยทุกคลิปเลย ผมมีเกือบ300ตอนละ นะดูดิไอสอนหุ้นนี่มี181ตอนใช่ไหมแล้วหุ้นดีราคาถูกมี82ตอนอ่ะ ก็ นั่งย้อนดูได้เลยอ่ะนะครับแล้วจากคอมเมนต์ของคนส่วนใหญ่ที่ถามกันเข้ามาเนี่ยที่คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาก็เอกฉันท์เนาะก็คือลงทุกวันใช่ไหมทุกวันดีอยู่แล้วครับใครดูไม่ทันก็ต่อสมาชิกดูต่อหรือเลือกดูตัวที่สนใจก็ได้ใช่ก็คือทำแบบนี้ไปเลยแต่ ถ้าให้ได้ประโยชน์จริงคือแนะนำว่าให้ดูทุกตัวเพราะว่าไอเดียในแต่ละตัวน่ะ คือมันสามารถนำไปต่อยอด อย่างอื่นได้จริงๆแนะนำว่าให้ดูยังไงก็คุ้มนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเดือนหนึ่งอ่ะมันแค่300บาทเท่านั้นเอง ชานมไข่มุก4แก้วก็เกิน300แล้ว ถูกปะ แล้วคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะอันนี้ นอกจากลดน้ำตาลได้แล้วยังเพิ่มตังค์ในกระเป๋าด้วยนะคุณสมัครสมาชิก300เนี่ยคุณสามารถไปเพิ่มตังค์ในกระเป๋าคุณได้ด้วย อาจจะเดือนละเป็นหมื่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจ อย่าลืมนะอย่าลืมสมัครสมาชิกได้ที่ช่องทางนี้นะครับ เห็นไหม สมาชิกเดือดครับบอกเลยสมาชิกเดือดมา67คอมเมนต์เลยฮะ <laughs> เนี่ยดูทุกวันค่ะ ถ้าไม่กะสมัครแค่เดือนเดียวจบนะมันดูไม่จบอยู่แล้วเดือนเดียว โอเควันนี้หาคำถามยากเลย เดี๋ยว ผมจะอ่านคอมเมนต์ของสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับบอกว่าเนื้อหาหลากหลายคลิปไม่สั้นไม่ยาวเลือกฟังที่สนใจก่อนถ้าไม่มีเวลา ดูอาจารย์สนุกกับการทำคลิปทำด้วยความตั้งใจนะครับ5คุ้มค่าเห็นไหมโอ้โหมันจะรีวิวอะไรขนาดนี้นะเขาบอกว่าอย่าลดเลยค่ะขอให้เหมือนเดิมเยอะๆดีแล้วไม่ลดแน่นอนส่วนตัวผม ไม่คิดจะลดอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่คิดจะลดอยู่แล้วแต่คือผมสงสัยว่าแบบ บางทีเนาะเราก็ไม่ได้ฟัง เราไม่ได้ฟังความเห็นของสมาชิกไงเราก็ทำไปใช่ไหมผมก็สายอัดอยู่แล้วผมก็อัดแล้วมีคนทักมาแบบเฮ้ยท้อว่ะเห็นคลิปคุณแล้วท้อ ผมก็เลยว่ะหรือว่ากูคิดเข้าข้างตัวเองเกินไปวะคนเขาอาจจะไม่อยากดูเยอะๆก็ได้นะเขาบอกขอวิดีโอทุกวันเหมือนเดิมนะคือ ทุกคอมเมนต์นะทุกคอมเมนต์เอกฉันท์จริงๆครับไม่ต้องลดครับเหมือนกัน เอาทุกวันเหมือนเดิมดีแล้วนะลงเยอะแบบนี้ดีแล้วทยอยดูนะ โอเค ข้อมูลสมาชิกที่จัดไว้ดีเหมาะสมตามทัน คอนเทนต์ยังมีให้ดูทุกวันดูทุกวันดีแล้วนะครับคอนเทนต์ดูทุกวันแนวโน้ม <laughs> โอเค เจอคำถามสักที TLI กับตัวยัง TLI Y เป็นกรอบข้างล่างยังไม่น่าสนใจนะ เอาตรงๆนะ TLI กับ S Flex ใช่ไหม อู้เป็นขาลงทั้งคู่ครับ ติดอยู่ใช่ไหมถ้าติดอยู่ถอยนะ Advice ปิดแดงเป็นยังไงบ้างครับ Advice ปิดแดงไม่สวยครับ ไม่ควรลงมาลึกใน ตำแหน่งขนาดนี้นะครับต้องถอยก่อนครับ แบบนี้ต้องถอยฮะ ควรเข้าจุดไหน stop loss ได้เลยครับถอยออกไปเลยครับ โรจนะเป็น bullish engulfing หรือเปล่าครับขอจุดเข้าซื้อจุดคัดแนวรับแนวต้านเอาครบเลยเหรอพ่อหนุ่ม อ่ะมาดูซิ โรจนะ bullish engulfing ตำแหน่งของการเกิด bullish engulfing เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ค่อยดี ถ้าอยากจะซื้อ คือ ไม่แนวโน้มมันเป็นขาลงอ่ะ เอาง่ายๆนะแนวโน้มเป็นขาลงถ้าซื้อแท่งนี้คือซื้อตำแหน่งนี้ไปเลย แล้วก็เล่น 3-5 วันแค่นั้นครับไม่มีแนวรับแนวต้านไม่มีอะไรเลยก็ 3-5 วันถึงไหนก็ถึงนั่นขายทิ้งได้เลยนะครับ เฝ้าเคเจนกับไซโนโอ้โหเห็นไหมไซโนได้ตังค์ปะเคเจนก็ไม่น่าจะแย่อะไรนะมันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ LH ราคาลงมาที่ 6.7 ควรเข้าไปรับหรือยังคะกะเก็บเป็นหุ้นปันผลอยู่ในพอร์ตอีกสักตัวยังไม่มีของ ผมว่ามันยังไม่มีสัญญาณกับตัวป่ะ เนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณกับตัวนะครับมันน่าจะลงต่อครับ คืออยากรับใจจะขาดใช่ไหมก็ จะเอายังไงอ่ะคืออ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณซื้อมาลงแน่ๆเนี่ยซื้อปุ๊บอ่ะราคามาลงต่อแน่ๆ พูดอย่างนี้นะแต่จะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่เลยโอเคไหมครับนะคุณสายฝนน่าจะเป็น เรียน VIP 4ด้วยป่ะ แล้วก็ VIP 5นะเราเปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้หน้าเทรด อยากจะจริงจังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะเวลาอันสั้นนะสามารถมาสมัครได้นะ VIP 5 ติดต่อได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับผมรับรองว่าโคตรคุ้มและใครที่สมัครก่อน 15 มิถุนายนนี้จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษโอเคนะ นักเรียนเก่ารู้กันนะโอเคป่ะ ใครเป็นนักเรียนเก่านะรู้กันโอเคนะครับอ่ะ ทุกวันมีข้อแนะนำใครอยากฟังให้ทันให้ลองใช้ความเร็ว <laughs> <laughs> โอเค ขอบคุณครับผมบอกว่าผมฟังทุกวันโอ้ 2x เลยนะฮะถ้ามีประเด็นไหนสนใจค่อยปรับโอเคครับผม ขอบคุณมากครับมี support มา69 บาทครับ ตัวอย่างที่ดีทุกคน <laughs> ตัวอย่างที่ดีนะ AAI ที่อาจารย์ให้เฝ้า 2-3 วัน วันนี้มันเป็น PA แล้วยังครับเป็น hammer ขอความเห็นยังไม่ได้แตกต่าง นะยังไม่ได้แตกต่างแต่ว่าเฝ้าต่อเถอะนะครับ รบกวนขอแนะนำ Inset หน่อยครับทุน 2.4 ตอนนี้กำลังทำคลื่น 3 ใน Time Frame Day เหรอฮะเอามาดูครับInset คลื่น 3 Time Frame Day อ๋อ เป็นไปได้ ใช้คำว่าเป็นไปได้มันต้องเบรกตรงนี้ก่อนครับ282แต่ตรงนี้ก็รันได้นะฮะ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับ แนวโน้ม ETL มีโอกาสผ่านต้านไหมครับ ETL เหมือนจะผ่านติดสแกนอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้เอามา ผ่านต้านไหม มาค่อนข้างดีเลยครับต้านตรงนี้ใช่ไหมฮะมีโอกาสแตะครับ 1.39 ครับ ใครมาที่หลังไม่มีทางตาม <laughs> ไม่มีทางตามทันอยู่แล้ว <laughs> ฮามากคนนี้เป็นสมาชิก11 เดือนอ่ะคิดดูนะ <laughs> ใครมาทีหลังบอกไม่มีทางตามทันอยู่แล้วคุณเชื่อปะล่ะ ไม่เกือบ300 ตอนอ่ะแล้วไม่ใช่แบบเข้ามาไม่ต้องดูย้อนหลังอย่างเดียวนะ อัปเดตทุกวันด้วยคุณจะเจอการอัปเดตแบบรัวๆแบบโหดๆเลยอ่ะ ใครแบบสายซาดิสอยากจะ ต้องเรียกว่าไงอ่ะอยากจะศึกษาในราคาย่อมเยานะผมว่าสมาชิกอ่ะคือคำตอบนะครับ STT ต้านระยะสั้น STGT ต้านระยะสั้นแค่นี้เลยครับถ้าต้านระยะสั้น 12.1 แล้วต้องดึงเขียวด้วยนะวันนี้ถ้าไม่ดึงเขียวคัดโอเคป่ะคัดทิ้งได้เลย เล่นแบบสั้นๆนะขอแนวโน้ม IIG เหมือนติดสแกนนะโอ้ยไม่รอดแล้วนะ IIG ไม่รอด IG ต้องดึงเขียววันนี้ต้องปิดเขียวถ้าไม่ปิดเขียว คัด เชื่อว่ามีนะน่าจะคัดนะครับ ขอแนะนำอมตะหน่อย อมตะ จบแล้วฮะ อันนี้จบเกมมันต้องคัดนะครับ เอฟเฟก ตอบไปแล้วปะใช่ไหมเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับรอย่อมา7วันซื้อได้ที่ 3.08 คิดถูกไหมโอเคดูให้ตอนนี้หนึ่งครับ เอฟเฟก รอย่อมา7วัน อ๋อฮะซื้อที่ 3.08 คิดถูกไหมไม่ใช่ตำแหน่งที่ควรซื้อ เอางี้ดีกว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ควรซื้อแต่ว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วต้องลุ้นให้วันนี้ปิดเขียวถ้าวันนี้ปิดเขียวไม่ได้ปิดเขียวนี่คือตำแหน่งไหนก็ได้นะฮะ แล้ว target 3.36 เนี่ย ยากครับ น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยาก PRM ยังไปต่อไหวไหมคะ stop loss เท่าไหร่ ถือว่าเป็นช่วงพักตัวกำลังทะลุต้าน 8 บาทไหม PRM อุ้ยสวยจะตาย สวยจะตายมองใช่มองว่าจะเป็นการพักเพื่อทะลุ 8 บาทใช่ครับ BKGI เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม <laughs> BKGI ดูอาการยังทรงๆนะดูจากชีพจรแล้วเนี่ย ผมมองว่าความดันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความดันดูจะต่ำๆนิดนึง นะไม่ควรต่ำขนาดนี้ เดี๋ยวเรามารอดู แนวโน้มโซนล่างน่าจะอีกสัก 2-3 วัน อาจจะได้discharge ออกจากโรงพยาบาล <laughs> ถามอาการว่าเป็นยังไงก็ต้องตอบอย่างนี้นะ เนี่ย sideway ตรงเนี้ยทรงยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ อามานะราคานี้เข้าซื้อสะสมดีหรือเปล่า อามานะนี่แม่งตัวสับขาหลอกเลยนะ ใครที่เคยเล่นอามานะนะ ผมมาคนหนึ่งนะ โอ้โห อย่าเลยฮะ อย่าเลย น่ากลัวมาก เข้าซื้อสะสมดีหรือเปล่า plus วันนี้กลับมาแล้วหรือยังตอบไปแล้วเนาะโอเควิเคราะห์มาแล้วนะครับ ไม่เยอะนะครับชอบคอนเทนต์ทุกวันเหมือนเดิม โอเคครับ เข้า TRT ปุ๊บเจอ Big Bag แบบนี้ยังไงต่อผม เล่าแผนให้ฟังหมดแล้วเนาะให้รอตำแหน่งเขียวแรกนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ถัวรอบเป็นไม้ที่2นะฮะแม็กทุน 12.2 ขอ stop loss น่าจะต้อง stop แล้วไหมมันหลุดปะ มันหลุดแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าหลุด stop loss แล้วนะครับ ก็จะลงต่อครับ จนกว่าจะเกิดสัญญาณซื้อใหม่นะ ค่อยเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่ง จะให้มีคลิปทุกวัน โอเค เพิ่มได้แต่ไม่อยากให้ลดเห็นไหมแต่บางวันก็แอบลงให้2คลิปอยู่นะ <laughs> กลัวตามไม่ทันนะฮะ BJ ชิ ใช่ไหม BJ ชิใช่ไหมไม่ใช่ BJC นะ BJ ชิ ซื้อเท่าไหร่ดีว่าอย่างนั้น จริงๆ ในที่ถามมา ก็มีปะวะ <laughs> ฮะในคลิปที่ถามมาเนี่ย โอ้ข้ามแล้วกันเนาะเพราะว่าตอบมาเยอะแล้วสำหรับวันนี้ จริงๆจริงๆมันอยู่ในคลิปเลยอะแล้วมันอยู่ในหุ้นติดสแกนด้วยอะ ก็ ดูคลิปนิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากไว้นะใครอยากเปิดพอร์ตนะ แล้ว ใช้โค้ด บอกงี้เลย ใช้โค้ดเพื่อเอาค่าคอมราคาพิเศษ คุณโทรไปเนี่ยเบอร์นี้ นะคุณโทรไปเบอร์นี้นะ แล้วก็บอกว่า ได้เบอร์มาจากจารย์พืช ผมไม่ได้มีเอี่ยวอะไรกับเขานะแต่บอกอย่างเงี้ยว่าได้เบอร์มาจากอาจารย์พืชขอโปรโมชั่น ค่าคอม rate พิเศษได้ป่ะ ใครที่เทรดอยู่นะค่าคอม 2,000 ใช่ไหม 2,000 1,500 1,800 เนี่ย โอ้โหได้ลดหมดทุกคน นะครับก็ติดต่อได้เลยครับสามารถเปิดพอร์ตใหม่จากกดที่ลิงก์นี้แต่ผมแนะนำให้โทรนะครับให้โทรไปเลยจะได้คุยกันได้ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย